จุฬาธรรมศาสตร์นะครับครั้งนี้เดินทางถึงครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นรายการที่ทุกคนนั้นค่อนข้างจะอินมากถึงแม้จะไม่เคยเรียนที่นั่นแต่เป็นฟุตบอลที่มีทั้งประเพณีและความเก่าแก่มากนะครับวันนี้เมื่อพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันแล้วนะครับการขนผู้เล่นแบบเต็มพิกัดนั้นโอ้โหแน่นอนครับขนมาทั้งทีมชาติชุดใหญ่แข่งขันกันเองนั่นแหละครับ คนนี้ก็เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าภูมิใจที่ได้ใส่เสื้อของมอธรรมศาสตร์นะครับชนาธิปสงกระสินวันนี้จะลงแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกให้กับเมืองทองด้วยเช่นเดียวกับสารัชอยู่เย็นนะครับ เปิดตัวด้วยภาพถ่ายหล่อๆเดี๋ยวนี้นักบอลเนี่ยก็เหมือนนายแบบนี่แหละครับอาทิตย์ดาวสว่างอีกหนึ่งคนของเมืองทองครับก็เล่นให้กับธรรมศาสตร์ ยังมีอีกนะครับอย่างเช่นอดิศรพรหมรักสุริยาสิงห์มุ้ยอดิศักดิ์ไกรสอนและธนินแซ่เอียะ ทีมลูกแม่โดมก็เก็บตัวกันที่กิเลวัลเล่นะครับเอาจริงเอาจังครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์วันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จากนั้น สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะเตะครับซ้อม สอง วันแต่ว่าซ้อมแบบเงียบๆนะครับขอที่สงบสงบ ขณะที่ทีมลูกพระเกี้ยวนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เปิดตัวมาแล้วลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยที่ขาประจำอยู่แล้วนะครับให้กับจุฬาเพิ่งย้ายไปอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดมาหมาดๆขณะที่คนอื่นครับชื่อดังก็จะมีสราวุธมาสุขจากบางกอกกลาสธีรพันธ์พ่วงจันทร์นะครับของเมืองทองศูนย์หน้าพี่น้องตระกูลทาทองวุฒิชัยแล้วก็ชัยนรงค์ช่วยสร้างสีสันร่วมกับสมปองสอเลบทีมลูกพระเกี้ยวก็มีโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์นะครับมาเป็นกุนซือใหญ่ก็เป็นพี่ใหญ่ทีมชาติยุคดรีมทีม รุ่นสุดท้ายที่ได้อันดับสี่เอเชียนเกมแล้วก็เข้าถึงรอบสิบทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเมื่อสิบสี่ปีก่อนครับ